การวันนี้เป็นโครงการโดยกรมปศุสัตว์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นโครงการเคลื่อนที่ เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสที่จะครบ วันพระราชสมภพดังนั้นวันนี้เราได้เชิญพี่น้องประชาชนมาร่วมกิจกรรมหลายพันคนจากทุกอำเภอในเขตจังหวัดสุพรรณบุรีและจังหวัดใกล้เคียง มีการ ให้ความรู้กับพี่น้องเกษตรกร ถึงวิธีการดูแลและรักษาสัตว์อย่างไร สองวันนี้เราเอาธกสและโครงการเอาเงินกู้ นะครับซึ่งพระท่านนายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยท่านได้อนุมัติให้มา ห้าหมื่น ล้าน ดอกเบี้ย ล้านละหนึ่งร้อยบาทวันนี้เรามาชี้แจงให้พี่น้องเกษตรกรเป็นพันๆคนได้เลือกว่าอยากจะทำอะไรบ้างเช่นเลี้ยงโคขุนเลี้ยงไก่เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะได้หมด นะครับเงินก้อนนี้และเงินระยะสั้นเช่นจะเลี้ยงไก่เนี่ยใช้เงินวงเงินห้าหมื่นธกสก็ยินดีอนุมัติให้ได้เลย ดังนั้นวันนี้เป็นโอกาสดีของพี่น้องเกษตรกรที่จะแก้ปัญหาเรื่องฝนทิ้งช่วง และก็การทำนาไม่เข้าฤดูกาลคือมันไม่ตกน้ำมันยังไม่มาเราก็ใช้โอกาสวันนี้ชี้แจงให้เกษตรกรนั้นได้หันมาทำอาชีพ เลี้ยงสัตว์แทน ทำนาเพราะว่าวันนี้น้ำเรายังไม่มั่นใจว่าจะมาได้เมื่อไหร่แต่ว่าโครงการนี้โดยรองอธิบดีทั้งสองท่านท่านยืนยันว่าทำได้เลยเพราะมีตลาดพร้อม ก็เป็นโอกาสดีของกรมปศุสัตว์และก็พี่น้องประชาชนได้พบกันในวันนี้